หารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โห ระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ระเบิด มันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆ สุดยอด ว้าว น่ากินจังเลย ใช่แล้ว แล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่ นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ ถ้าฉันได้ช็อกโกแลต ก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดี มันจะระเบิดแล้ว ช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิด จะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัย พันเทปไว้เพื่อสร้างเขต ทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจัง เร็วเข้า หยุดสิ โอ้ มีปุ่มด้วย โอ้ ฉันก็อะไรผิดแน่ๆ คือฉันช่วยไม่ได้นะ ขอให้โชคดีนะ ฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกัน โอ้ไม่นะ เราเสียเวลาเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ ไม้กายสิทธิ์เป็นไง ถามจริง ก็ได้ แล้วถ้าเป็นเลื่อยล่ะ เอามันออกไปเลยนะ มันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลย โอ้ นี่สิ ฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกัน เพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะ ระเบิดระเบิดแล้ว What? เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่ วิเศษไปเลย จริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็ว ใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะ แต่ว่ามันอร่อยมากๆ เห็นด้วย iPhone ใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ iPhone จากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆ งั้นของฉันก็เป็น iPhone จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรอะก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆ ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันหน้าจอแตก โอ้จริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลองไอโฟนจับช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอาไอโฟนของฉันขึ้นมาเธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที iPhone ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมา นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะมาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าวอร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจังฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อนทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โหในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วยสุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าวมันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทางกินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลยอะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะมันคืออะไรเนี่ยไข่ดิบเหรอเธอเชื่อจริงๆมันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้จะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย เออใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะ ดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิได้เวลาแกล้งแล้วโอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำ แล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าวข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆอยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้วฉันมีความสุข เอาล่ะทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะแต่มันขำมาก เอาล่ะทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลยแต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติ100 เท่า เจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่เป็นช็อกโกแลตจริงๆฉันก็จะลองเหมือนกันอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะกล่องฉันโอ้ไม่นะมันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุดฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลยเอานี่ไปสิลองของฉันอร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่มันอร่อยจริงๆด้วย ดูเหมือนมี challenge พวกเราอยู่แล้วก็เค้กด้วย งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเริ่มฉันตื่นเต้นสุดๆแล้วว่าจะได้รู้ว่าอะไรจะมากินกับเค้กของฉัน ว้าววงล้อหมุนไม่หยุดเลย แต่ก็ไม่มีใครบอกว่าฉันหยุดมันเองไม่ได้ แต่เพื่อความยุติธรรมฉันจะปิดตาตัวเอง
What?
อะไรกันวาซาบิเหรอ แต่ฉันนึกว่าฉันจะได้ของอร่อยๆนะ มีอาตาเธอแล้ว ฉันหวังว่าฉันจะโชคดี ว้าว แต่ลูกศรไม่อยู่ตรงกลางงั้นฉันไม่ได้อะไรเลยเหรอ ฉันคิดผิดฉันได้ทุกอย่างเลย และส่วนที่ดีที่สุดฉันก็ได้ตกแต่งมันที่เค้กด้วยและมันยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก ฉันรักนูเทลล่า แต่จะทำมันให้สวยๆบนเค้กได้ยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว
Hey!
Oh.
เธอกำลังทำอะไรนะ
All right, all right, all right.
ฉันต้องการเครื่องมือเป็นตัวช่วย เกียงฉาบปูนน่าจะช่วยได้ มันดูน่ากินมาก หวังว่าฉันจะได้ลองเค้กก้อนนั้นบ้าง และยังไม่หมดนะ จากนั้นเธอต้องเกลี่ยช็อกโกแลตให้เข้ากันด้วยลูกกลิ้ง ตอนนี้ฉันกำลังจะสร้างสรรค์สิ่งสวยงาม เรียบร้อย แล้วเราจะไปต่อกันที่ช็อกโกแลตแท่ง เราต้องเอาที่ห่อออกก่อน
Bingo!
แล้วก็มาเริ่มงานกันได้ ว้าว และมันก็สำคัญมากที่จะไม่ทำพลาดเรื่องขนาด ดังนั้นก่อนอื่นเรามาวัดขนาดกันก่อน ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้เธอก็สามารถใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปในเค้กได้แล้ว เคทเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอยังมีวาซาบิเป็นหลอดเลย ใช่ แค่กินก็เผ็ดแล้ว แต่ฉันพิสูจน์ได้ว่าฉันเป็นคนกล้าหาญ แค่วาซาบิฉันไม่กลัวหรอก ที่เหลือก็แค่เกลี่ยวาซาบิให้เข้ากันบนเค้ก และฉันต้องใช้เกียงฉาบปูนเป็นตัวช่วย ฉันว่ามีอาคงไม่ว่าหรอก โห มีนูเทลล่าติดด้วย พร้อมแล้ว แน่นอนว่าไม่เห็นต้องล้างเกียงเลย เอากลับไปคืนมีอาเลยดีกว่า เธอจะได้เพิ่มรสชาติใหม่ๆให้กับเค้กแสนอร่อยของเธอด้วย แปลกจัง ทำไมช็อกโกแลตถึงกลายเป็นสีเขียว มันเหมือนวาซาบิมากกว่า เคทเธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ นี่ เธอกล้าดียังไง แล้วถ้ามันเข้าตาฉันจะทำยังไง พอเถอะเลิกคุยได้แล้ว ถึงเวลากิน ดูเหมือนว่าเคทเสียสติไปแล้ว อวยพรให้ฉันด้วย
Ew, gross!
ฮะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ถึงเวลาที่ฉันต้องกินเค้กเหมือนกันแล้ว บางอย่างบอกฉันว่ามันต้องอร่อยสุดๆเลย จริงด้วย ฉันไม่เคยกินเค้กที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ช็อกโกแลตเต็มคำ เออ ช็อกโกแลตเต็มคำงั้นเหรอ ส่วนของฉันมันไม่ใช่เค้ก แต่เป็นน้ำพริก อ๋อช่างมันเถอะ เอาไม่นะ ฉันคิดถูก ปากของฉันกำลังไหม้ ช่วยที ฉันต้องการอีก ออกไปนะสำหรับการเอาของคนอื่นไปวงล้อแห่งการลงทัณฑ์กำลังรอเธออยู่ มันจะมีอะไรแย่กว่านี้ไหม เออมีสิฉันเกลียดไข่ มาเสิร์ฟแล้วเธอจะได้เรียนรู้ว่าอย่าขโมยอาหารของคนอื่น ฉันว่าเธอไม่ต้องใส่ไข่ลงบนเค้กหรอก ฉันว่าเหมาะกับบนหัวของเธอมากกว่า แย่ที่สุดเลยฉันเปียกไปหมดเลยหน้าขยะแขยงด้วย มันจะต้องอร่อยแน่ๆไม่เอาหลับทำไมหมุนสิ เย้ฉันได้ลูกอม
Awesome!
แล้วฉันจะได้อะไรนะ อาหารหมา แต่ฉันไม่ใช่หมานะ แต่เธอก็ต้องกิน และขนมแสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่
Hey! What? Awesome!
ฉันไม่เคยกินอาหารหมามาก่อนเลย แต่บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้มั้ง แต่ตอนนี้ฉันเปิดมันไม่ได้ อ๋อมันต้องเปิดตรงนี้เอง
Really? Oh no!
ใช่แค่กลิ่นของมันก็ทำให้ฉันจะอ้วกแล้ว และฉันชอบลูกอมมากเลย มันมีทั้งรสหวานทั้งเปรี้ยว และมันต้องเข้ากับเค้กหวานของฉันแน่ๆยิ่งทำให้เค้กอร่อยขึ้นไปอีก เยี่ยม มันออกมาสวยมาก
Awesome!
งั้นก็มาลองกัน มันดูดีมากเลย ฉันรับได้ถึงรสชาติเปรี้ยว
You
ฉันชอบมันนะ
Hooray! What?
เคทเลิกจ้องสักที กินอาหารของเธอไปสิ ถ้าฉันเทมันทั้งถุงมันจะเยอะเกินไป ฉันว่าแค่หยิบมือก็พอ
Awesome!
นี่แหละดี ไม่อยากเทให้หมดเลย ทำไมเธอถึงใจร้ายจัง
Oh no!
พอใจหรือยัง ตอนนี้ไม่ใช่เค้กแล้ว แต่เป็นจานข้าวหมา ฉันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกใส่มันนะ
Oh.
P.U.
เอออีแย่สุดๆ หมากินเข้าไปได้ยังไงกัน เอาไงเจ้าตัวน้อย แกมาทันเวลาพอดี ดูสิว่าฉันมีอาหารให้แกขนาดไหน เกิดอะไรขึ้น หมามาจากไหนนะ ฉันเข้าใกล้มันไม่ได้นะ ฉันเป็นภูมิแพ้ ออกไปจากตรงนี้ เธอนี่มันนางมันลายชัดๆ ถ้าหมากินได้ ฉันก็กินได้ อ้าวไม่ได้ ฉันกินไม่ได้ เธอข้ามควรอะไรนักหนา ขนมของฉันก็เปรี้ยวเหมือนกัน โอ้อาจจะเปรี้ยวเกินไป ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าของตัวเอง น่าเสียดายจังที่โทรศัพท์ของฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้ เพราะฉันจะเอามันมาถ่ายรูปของเธอสักหน่อย เยี่ยม ในขณะที่เธอแข็งไปเพราะความเปรี้ยวจะเอาอาหารหมาให้เจ้าตัวน้อยนี่เลยละกัน ตัวน้อยกินให้อร่อยนะ หมามาอีกแล้วใช่ไหม เคทเธอทำผิดกฎอีกแล้วนะ เธอไม่ได้กินอาหารที่เธอได้ งั้นก็ถึงเวลาแห่งวงล้อแห่งการลงทัณฑ์
Oh no!
อ๋อไม่ทำได้ไหม หมุนสิ ก็ได้ หมุนก็ได้ เอาไม่นะ มันจะทำเมคอัพของฉันพัง แต่มันจะสนุก อ้าวไม่นะ ฉันต้องล้างหน้าโดยด่วน ฉันคิดว่ามันเข้ากับเธอดีออก ใจร้าย โอ้คนส่งของของฉันมาแล้ว จะไปเปิดเดี๋ยวนี้ ต้องลุกให้ได้ก่อน สวัสดีค่ะของของฉันใช่ไหมคะ นี่ค่ะเงิน ขอบคุณมากค่ะ
Thank you.
เอาล่ะ ตอนนี้มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง โอ้โห ไม้ชิ้นใหญ่จังเลย แล้วมีอะไรอีกนะ เฮ้ย ระวังด้วย เอาล่ะมาดูต่อ โอ้รูมเมทนี่ซื่อบื้อจริงๆ ฉันเจออะไรบางอย่างในนี้ด้วย มันจะเป็นส่วนประกอบของเตียงฉัน และก็ยังมีสว่าน เจ๋งไปเลย ออกไปจากกล่องได้ โอ้ย ระวังด้วย ใช่แล้ว ฉันจะมีเตียงที่สวยที่สุด ไม่เสียแรงที่พ่อของฉันสอนวิธีใช้เครื่องมือพวกนี้มา ตอนนี้ฉันก็ทำเสร็จแล้ว ต่อไปก็เตียงมาวางได้ ตอนนี้ต้องเจาะรูด้วย และพร้อมแล้ว ไม่มีทางคนจนๆแบบเธอจะมีห้องดีกว่าฉันได้ยังไง งั้นตอนนี้จะสั่งห้องในฝันของฉันมาเหมือนกัน โอ้ คนส่งของของฉันมาส่งแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเงิน มาทำห้องให้ฉันได้แล้ว คอยดูนะแมรี่ ห้องของฉันเสร็จภายในไม่กี่วินาที แล้วยังมีของเล่นด้วย ระวังด้วยนะฉันรักมันมากๆ เข้ามาได้เลยครับคุณหนูเสร็จแล้ว ฉันชอบมาก สวยจังเลย แล้วก็มีรูปถ่ายของฉันด้วย ใช่ดีมาก ตอนนี้ก็มันคนละเรื่อง ขอบคุณมากสำหรับงานดีๆนะคะ ลาก่อน โอ้โห มันดีกว่าฉันซะอีกนะ ห้องของฉันยังรู้สึกว่างเปล่า จริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ฉันต้องการผ้าม่านสีรุ้งตรงนี้ และก็ผ้าปูโต๊ะสุดเก๋ก็เหมือนกัน เยี่ยมมาก ตอนนี้เรามาทำผ้าม่านสวยๆที่เข้าห้องฉันกันดีกว่า เจ๋ง ฉันต้องตกแต่งตรงนี้ด้วย ด้วยกระดาษแข็ง แล้วก็กรรไกร
Yeehaw!
มันจะกลายเป็นฉลุน่ารักน่ารักในรูปดอกไม้ ตอนนี้ฉันต้องการสี แล้วก็แปรงด้วยมาช่วยสร้างลวดลายที่สวยงามให้ทั่วห้องของฉันเลย คอยดูนะจะแสดงให้เธอดูมันจะเป็นยังไง มันไม่ยากสักนิด แค่ระบายสีลงไปตรงนี้ ดูนี่สิ มันน่ารักแค่ไหน ฉันชอบมันมากๆเลย อะไร แค่ดอกไม้ก็มีความสุขแล้วเหรอ ฉันมีไอเดียจริงๆอันนึงนะ ในนี้มีไอติมแท่งที่กินหมดแล้ว มันไม่ใช่ขยะ แต่ฉันต้องการมัน เราสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นชั้นวางของเจ๋งๆได้ แขวนไว้ตรงนี้แล้วก็ต้นไม้มาวางได้ ส่วนอันนี้จะมีกระดาษพับไว้ตรงนี้ด้วย เจ๋งอะ ตอนนี้มาดูดีกว่าว่าฉันมีอะไรอีกนะ โอ้ถุงเท้าเหรอ ดูเหมือนจะเป็นของเมื่อวาน ก่อนอื่นถุงเท้ามาถักด้วยกัน แบบนี้
Awesome!
แต่ว่ายังไม่พอ เราต้องการถุงเท้ามากกว่านี้อีก ต้องแบบนี้สิ ดูสิ มันจะกลายเป็นพรมที่มีสีสันสดใสและก็เก๋สุดๆ แต่ว่านอนบนมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะ รู้แล้ว ฉันต้องการผ้าปู ฉันคิดว่ามีประโยชน์สำหรับตรงนี้แน่ๆ จะทำเปลให้ห้องนี้ ใช่แล้ว สะดวกมากเลยแล้วก็สบายด้วย สวัสดีเอมม่า เธอตกแต่งห้องของเธออีกแล้วเหรอ ฉันไม่อยากเห็น สวัสดีสวัสดีสาวๆ มาเที่ยวบ้านฉันสิ โอ้ นั่นไงพวกเขามาแล้วฉันกำลังวิ่งไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้ สวัสดีเรเชลและเจสสิก้า เข้ามาสิ ยินดีต้อนรับสู่ห้องของฉันนะ นี่คือห้องสุดเจ๋งของฉัน ใช่แล้วฉันรู้มันเจ๋งมาก งั้นไปปาร์ตี้กันดีกว่าที่นี่วิเศษ เราต้องปิดม่านด้วย แมรี่จนจะได้ไม่เห็น ที่นี่ไม่ต้อนรับแมรี่ อะไรกัน ทำไมอะ ผมก็ได้ ฉันหาอะไรสนุกๆทำโดยไม่ต้องมีพวกเธอ โอ้ป้ายนี้ดูมีประโยชน์นะ เอามันไปด้วย เยี่ยมมาก แล้วยังมีอะไรอีก โค้กหนึ่งขวดเหรอ เจ๋งเลย อะไรอยู่ในกองขยะอีกนะ โอ้ยังมีโค้กหลายๆขวดอยู่ในนี้ด้วยอะ ดีจังฉันต้องการเยอะมากๆ เอาล่ะกลับมาบ้านแล้ว ฉันต้องการใช้ขวดโค้กมาเป็นขาโต๊ะ แล้ววางป้ายจราจรเป็นที่วาง เยี่ยมมาก แล้วเพื่อนของฉันอยู่ไหนนะ อยู่นี่ไงเจ้าหมี ฉันมีขนม2-3ชิ้นมาฝากด้วย กินให้อร่อยนะ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เรามาจัดปาร์ตี้ด้วยกันเถอะ อะไรนะ ทำไมคนธรรมดายังมีความสุขได้อีกนะ สาวๆ ตอนนี้เรามาร้องคาราโอเกะกันให้ดังลั่นเลย อะไรทำไมเสียงดังจังเลย ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เพื่อนบ้านของฉันกำลังจัดปาร์ตี้เสียงดังเกินไปแล้ว ใช่คุณรปภ.มาแล้ว สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย พวกเขาอยู่ตรงนั้นค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ เราจัดการปัญหานี้เดี๋ยวนี้ สาวๆ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยร้องคาราโอเกะหลัง4 ทุ่มเหรอ นี่เป็นการทำผิดกฎนะ ใจเย็นๆนะสาวๆ เราต่อรองกันได้ ใช่แล้วแบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่อง โทษทีนะสาวน้อยแต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว อะไรนะได้ยังไงกัน ก็ได้ ฉันจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง โอ้ ไอเดีย ฉันมีลูกโป่งงั้นก็มาเป่ามันกัน และจากนั้นเอาไปติดไว้บนเพดาน ฉันต้องทำอะไรเจ๋งๆเพื่อล่อเพื่อนของเอมม่าออกมาหาฉัน แล้วเธอจะได้เงียบลงไปไง แผ่นซีดีจะสร้างแสงสะท้อนได้ออกมา มันต้องเหมาะกับดิสโก้บอลของฉันแน่นอน ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ และจากนั้นก็เอาไปติดที่ลูกโป่ง ดูสิ มันคือดิสโก้บอลของจริง ต่อไปก็เสียงเพลง เอาโทรศัพท์มากับโทรโข่งและสร้างเสียงเพลงดังๆได้ ตอนนี้มาปาร์ตี้กันเถอะเจ้าหมี ยูฮู โอ้โห ตรงนั้นมีอะไรนะ มีปาร์ตี้งานเหรอ เอมม่าโทษทีนะ เราอยากไปหาเพื่อนบ้านของเธอนะ สวัสดีแมรี่ เรามาหาเธอแล้วมาเต้นด้วยกันสิ แล้วมาเต้นด้วยกัน พวกเธอทิ้งฉันไปหาคนธรรมดางั้นเหรอ ทาเล็บสวยจังเลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย หนู แม่จ๋า แมรี่ แมรี่ ช่วยฉันด้วยในนี้มีหนูอะเอามันออกไป หนูเหรอ โอ้ไม่ต้องห่วงนะ สวัสดีเจ้าตัวน้อย ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหน ฉันจะเก็บมันไว้เองนะ ฉันต้องการสัตว์เลี้ยงพอดีจะได้ไม่เบื่อนะ และฉันจะสร้างบ้านของมันด้วยกระดาษแข็ง มันต้องเป็นบ้านเจ๋งๆแน่นอน ก่อนอื่นต้องตัดเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ที่เราต้องการ และจากนั้นก็มาต่อกันให้เป็นบ้าน แน่นอนก็ต้องมีผ้าม่านด้วยสำหรับหน้าต่าง และจากนั้นก็ป้ายชื่อด้วย จะได้แก่ว่ามิกกี้ เข้าบ้านสิเจ้าหนูน้อย ตอนนี้แกเป็นเพื่อนรักของฉันแล้ว น่ารักจังเลย เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ฉันก็ต้องการสัตว์เหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ ฉันต้องการสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก โอ้เพื่อนใหม่ของฉันมาแล้ว แล้วเพื่อนของฉันอยู่ไหนอะ โอ้ ดูนี่สิ มันคือหมาที่น่ารักที่สุดเลย แกชื่อว่าฟีบี้ ตอนนี้ฉันจะเป็นเจ้าของใหม่นะ มันน่ารักเหมือนที่ฉันต้องการเลย ตอนนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ เข้ามาบ้าน สวีขนให้แกเพื่อแกสวยเหมือนฉัน และเครื่องประดับอีก 2-3 ชิ้นก็ไม่เลว ว้าวแกดูแพงเป็นล้านเลย และขนมสำหรับแก กินสิสาวน้อย อะไรกันเนี่ยฟีบี้กับมิกกี้งั้นเหรอเธอชอบกันโอ้ใช่แล้ว นี่ฟีบี้ฉันคุยกับแกอยู่นะ ไม่อย่าไปอย่าไปหานะอย่าไปหาเจ้าหนูสกปรกตัวนั้นอย่าไปหยุดนะ นี่มิกกี้หยุดนะอย่าไป ใช่แล้วมิกกี้ของฉันชอบฟีบี้ของเธอจริงๆด้วย